ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยค่ะจะพาไปเที่ยวถนนคนเดินช็อปเที่ยวชมชิลทุกอย่างเลยแล้วก็ชิมด้วยนะคะที่จังหวัดชัยภูมิค่ะมนต์เสน่ห์ของถนนคนเดินที่นี่นะคะเขาบอกว่าเปิดแบบว่าไม่ใช่แค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะคะแล้วก็เจ็ดวันเลยทำการ
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ โอ้โหคนเดินเดินแน่นทุกวัน
ไกล ทุกวันเลยนะคะคนเพียบบอกว่าไปอยากได้อะไรที่นั่นมีสรรหาซื้อได้อ่ะ
พ่อค้าแม่ค้านั่งกันเพียบเลยนะครับอ้าวจะสนุกสนานและสีสันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราตามคู่หู
น้องนางกับน้องไอค่ะ
ไปเลยนะครับแล้วก็เราสองคนลากันไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาของน้องแล้วค่ะ
ก็คือเวลาที่จะหาของกินนั่นเอง
ใช่ค่ะหิวมากเลยไม่ไหวแล้วท้องร้องมากเลย แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนคนเดินเมืองชัยภูมิหรือว่าตลาดไนท์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมมนต์เสน่ห์ของตลาดแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมก็คือจะเปิดทุกวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะที่อื่นนะเขาเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ที่นี่มาจันทร์ถึงศุกร์ก็มาทุกวันเลยอ่ะ
อืม คือไม่ต้องนัดกัน คือสามารถมาหาอะไรทานหรือว่าซื้อของได้ทุกวันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไอไม่ไหวแล้วค่ะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ
หิว งั้นไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ถนนคนเดินชัยภูมินั้นเป็นถนนสายเล็กๆค่ะ ตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์รวมของสถานที่ออกกำลังกาย บรรยากาศทั่วไปของถนนแห่งนี้คล้ายกับตลาดนัดโต้รุ่งซะมากกว่า ทุกๆเย็นร้านค้าจะทยอยมาตั้งร้านกันตั้งแต่ ห้าโมง แล้วก็จะขายไปจนถึง สามทุ่มค่ะ ซึ่งที่ตลาดแห่งนี้จะแบ่งออกเป็น สอง โซนหลักๆ โซนแรกถือว่าเป็นการเอาใจขาช็อปโดยเฉพาะค่ะ ทั้งเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า เครื่องประดับนานาชนิด มือหนึ่งและมือสองให้เลือกสรรกันอย่างเต็มที่ มาที่นี่รับรองเลยค่ะว่าของถูกและดีมีจริง ก็ดูจากภาพเอาเองละกันค่ะว่าไอกับพี่นางช็อปกันเต็มที่ขนาดไหน
นี่ สวยสวย นี่เลย นี่เขาชอบแบบนี้ อุลตร้าแมน โอ้ยของกินเต็ม
และโซนที่สองบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าถูกใจไอสุดๆ นั่นก็คือโซนของอาหารการกินนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นของกินเล่นกินจริง กินเบาๆ หรือจะกินหนักๆ ก็เลือกกันได้เต็มที่ค่ะ ทั้งอาหารตามสั่ง ส้มตำ สารพัดยำ น้ำแข็งใสไปจนถึงผลไม้ เรียกได้ว่าเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอของกินยั่วน้ำลายไปตลอดเส้นทางเลยค่ะ หากใครอยากมาเที่ยวถนนสายนี้เป็นถนนคนเดินทุกเย็นแบบไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ สามารถมาได้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินี่เอง รับรองว่ามาแล้วได้ช็อปสบายใจอิ่มสบายท้องอย่างแน่นอน
ก็หลังจากที่เรานะคะ เดินช็อปชมชิมกันมาแทบทุกร้านแล้ว
ค่ะ ใช่แล้ว
ในที่สุดตอนนี้เราก็ค้นพบแล้วค่ะว่าเราจะทานอะไร
นั่นก็คือเมนูนี่เลยค่ะแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน ใช่ค่ะซึ่งแจ่วฮ้อนน่าถือเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ ใช่แล้วใครแวะเวียนมาที่จังหวัดชัยภูมิก็ต้องมาทานแจ่วฮ้อนกับร้านนะคะแจ่วฮ้อนทรงไทยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะมาทานร้านนี้นะคะ แต่ว่ามันมาทานในช่วงหมดเวลาแล้วพอดีนะสิ
เอาก็จัดการแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก่อนจากกันไปนะคะ เราก็ยังคงมีทริคคลิปมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แจ่วฮ้อนถือเป็นอาหารขึ้นชื่อประจำจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งสูตรเด็ดของที่นี่เขาจะใส่ดีวัว ฉะนั้นรสชาติจะเข้มข้นมากค่ะ เรียกได้ว่าใครชิมแล้วหยุดไม่ได้อย่างแน่นอน หากใครมีโอกาสไปเยือนเมืองชัยภูมิ ลองกันสักนิดแล้วจะติดใจค่ะ